ยุคที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นเราเริ่มทะเลาะกับเขมรแล้วในเรื่องของปราสาทเขาพระวิหารก็เลยมีกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยมาแนะนำอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถูกตัวถูกคนเพราะอภิสิทธิ์ก็เป็นคนเฮาเลียนชอบฝรั่งอยากจะ show off ว่าตัวเองจบออกซฟอร์ดมาเป็นที่เชิดชูเป็นที่ภูมิอกภูมิใจของคนชาวอังกฤษเดวิดแคมเมรอนอดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษก็ยังชื่นชมอภิสิทธิ์เวชชาชีวะโอ้โหท่านผู้ชมครับตรงนี้แหละที่ทำให้ความฮึกเหิมของนายกอภิสิทธิ์มีสูงมากขึ้นทีนี้พอเราเจอกรณีของเขาพระวิหารนะแล้วก็มีการส่งเรื่องส่งราวไปเพื่อที่จะให้ศาลโลกพิพากษาผมเนี่ยพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเห็นปัญหาแล้วสู้มาเมื่อ14 ปีที่แล้วนั้นเราพูดมาชัดเจนเลยว่าอย่าไปนะศาลโลกเพราะว่าในโลกนี้มีประเทศอยู่มากมายหลายประเทศที่ไม่ยอมรับศาลโลกเราไปยอมรับศาลโลกทำไมเพราะว่าเราดูแล้วว่าผู้พิพากษาศาลโลกนั้นมันเป็นฝรั่งทั้งนั้นที่สำคัญมันมีคนฝรั่งเศสอยู่ 2-3 คนซึ่งมันเป็นคนข้างเขมรนะมันเป็นเสือกเป็นผู้พิพากษาศาลโลกด้วยแต่คุณอภิสิทธิ์ไม่ได้คุณอภิสิทธิ์ต้องเท่ไม่คำนึงถึงข้อเท็จจริงไม่คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศไทยไปมองว่าตัวเองเนี่ยไปศาลโลกนั้นตัวเองต้องชนะแน่นอนเพราะตัวเองมี MOU 2543